คลิปนี้เราจะมาทำโปรตีนเกษตรผัดพริกขิงกันครับ เป็นเมนูอาหารไทยที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยครับ และคลิปนี้จะมาแชร์เทคนิควิธีการทอดโปรตีนเกษตรยังไงให้กรอบอร่อยแล้วก็ไม่มีกลิ่นโปรตีนเลยครับ ผัดพริกขิงสูตรนี้เราจะใช้พริกแกงเผ็ดของยี่ห้อน้ำใจสูตรนี้เลยครับ เป็นวีแกนมังสวิรัติสามารถทานได้ สูตรนี้เขาจะใช้กะปิจากถั่วเหลืองแทนครับ
ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาซอยพริกเป็นเส้นๆก่อนนะ เอาไว้ตกแต่งนะครับ จะได้มีสีแดงๆหน่อย ใครจะซอยเป็นเส้นๆแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะซอยเป็นแบบหั่นแฉลบก็ได้นะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะฉีกใบมะกรูด สูตรนี้เนี่ยผมจะทอดมะกรูดลงไปด้วยนะครับ กับโปรตีนเกษตรเลย เพราะว่าเราจะได้กินใบมะกรูดได้ด้วย บางคนเนี่ยเขาจะซอยนะ ซอยเป็นเส้นเล็กๆแต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่ามันเวลามันซอยบางทีมันกินลำบากนะ บางคนก็ไม่กินด้วย ไม่ชอบด้วย ก็ต้องเขี่ยอะไรเงี้ย ผมได้ฉีกเป็นใบๆแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ทอดให้มันกรอบไปเลย มันจะได้เคี้ยวกินได้ด้วยนะครับ ใบมะกรูดเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวผัดพริกขิงเนี่ยมันหอมนะ กลิ่นมันจะช่วยแบบช่วยตัดเลี่ยนอ่ะ เพราะว่ามันทอดไง มันมันๆนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินคู่กับแตงกวานะครับ จะได้แก้กัน เรากินของมันของทอดแล้วนะครับ เราก็ต้องกินแตงกวาเนี่ยเอาไว้แก้กันด้วยนะ จะหั่นยังไงก็แล้วแต่เลยนะเพื่อนๆนะ อย่าคิดมากนะครับ ทำอาหารกินเอง ไม่ได้ทำขาย ของทอดก็ต้องมีของเย็นแก้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้โปรตีนเกษตร 100 กรัมนะครับ แช่โปรตีนเกษตรกันก่อนนะครับ นี่ผมใช้แบบนี้นะ เป็นเม็ดๆแบบนี้ ผมจะแช่น้ำก่อนนะครับ แล้วก็จะไม่ทอดแบบนี้นะ บางคนเขาจะทอดแบบกรอบๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เราจะแช่ทิ้งไว้จนกว่าเขาจะดูดน้ำจนนุ่มเลยนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ เพราะว่าบางทีข้างในมันเป็นไตๆนะ เราต้องแช่น้ำให้นานนิดนึง เหตุผลที่เราต้องแช่น้ำแล้วก็ก่อนนำไปทอดนะครับ เป็นเพราะว่าผมต้องการจะบีบ นี่นะครับมันจะมีความเป็นกลิ่นของถั่วเหลืองนะครับบางคนเนี่ยที่ฝึกทานใหม่ๆเนี่ยเขาจะไม่ชอบกลิ่นถั่วเหลืองนะ เวลาเราแช่น้ำนะครับ แล้วก็บีบให้น้ำมันออกไปเยอะๆเนี่ยแล้วทอดกลิ่นมันจะออกได้ดีกว่านะครับ แล้วก็เอาไปทำอะไรเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าเหมือนเรากินพวกเนื้อสัตว์เลยจริงๆ มันจะไม่เหมือนรู้สึกเป็นถั่วเหลืองสักเท่าไหร่นะ ใครที่อยากจะให้กลิ่นหายไปเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแช่น้ำเปลี่ยนน้ำใหม่แล้วก็แช่น้ำอีกสักรอบก็ได้นะครับ ก็ช่วยลดกลิ่นของถั่วเหลืองได้ดีมากๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปทอดนะ บีบน้ำเยอะๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปทอดเนี่ยน้ำมันมันกระเด็นใส่ สีน้ำนี่คือกลิ่นมันมีแต่กลิ่นถั่วเหลืองนะครับ พอเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไปทอดกันครับ เทคนิคการทอดโปรตีนเกษตรให้กรอบอร่อยนะครับ เพื่อนๆต้องใช้ไฟกลางๆนะ อย่าใช้ไฟแรงมาก เพราะว่าเราต้องการไล่น้ำจากโปรตีนนะครับ มันมีน้ำชุ่มอยู่ ถ้าเกิดว่ามันไฟแรงเกินไปเนี่ย จะทำให้ด้านนอกเนี่ยมันไหม้ก่อน แล้วข้างในมันยังมีน้ำมีความชื้นเยอะนะครับ ก็จะทำให้โปรตีนของเราเนี่ยไม่ค่อยกรอบ เวลาที่เราแช่น้ำเสร็จนะครับ แล้วเอาไปทอดเนี่ยมันจะกรอบแล้วมันมีความแบบเคี้ยวง่ายกว่าแบบกรอบกระด้าง ถ้าเราใช้แบบแข็งๆเลยอ่ะแล้วเอาไปทอดมันจะกรอบแบบกระด้างนะครับ เราจะเทสก่อนนะ ใส่ลงไป โอเค ตอนนี้ได้แล้วนะครับ ทอดทีละครึ่งก็ได้นะ ถ้ามันเยอะเกินไป พอเริ่มฟูแล้วเราทอดไฟอ่อนๆนะ นี่นะครับ มันจะมีความนิ่ม มีความแบบ กรอบนิ่มอ่ะ กรอบแบบ เคี้ยวง่าย ถ้าเราแช่น้ำก่อน พยายามคนเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าสีตรงที่เวลาเขาโดนน้ำมันเนี่ย มันจะสีเข้มกว่านะ มันจะได้เสมอกันนะ ใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตอนนี้ฟองมันเริ่มน้อยลงนะ ก็แปลว่าความชื้นมันเริ่มน้อยลงแล้วนะครับ มันจะเริ่มแข็งขึ้น ผมจะทำให้มันกรอบขึ้นแบบ กรอบเยอะกว่านี้นิดนึงนะ เพราะว่าผมจะเอาไปผัดพริกขิงนะครับ มันจะต้องโดนพวกน้ำซอสน้ำอะไรเวลามันเคลือบเนี่ย ก็เลยอยากจะทอดให้มันกรอบๆนิดนึง โอเคครับ ตอนนี้สีสวยแล้วนะ เดี๋ยวมันจะเข้มเกินไปนะครับ นี่เอาประมาณนี้ สะเด็ดน้ำมันนะครับ หากระดาษทิชชู่รองสักหน่อยนะ จะได้ช่วยซับน้ำมัน แล้วสีสวยด้วยนะ ตอนนี้นะครับก็ใกล้ได้ที่แล้วผมก็จะทอดตัว ใบมะกรูดใส่ลงไปด้วยนะ พอใส่ใบมะกรูดลงไปแล้วเราก็เดี๋ยวเอาขึ้นเลยนะครับ ผมเร่งไฟนิดนึงนะ มันจะได้ไล่น้ำมันนะ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อย โปรตีนเกษตรทอดกรอบ คือกลิ่นโปรตีนเนี่ยแทบไม่มีเลยนะ นี่กรอบมาก แล้วก็เคี้ยวง่ายนะ กรอบแบบเคี้ยวง่าย ไม่ใช่กรอบแบบกระด้างด้วย เราไปทำดูนะครับ ใครที่ต้องการทอด ผมจะใส่น้ำมันพืชลงไปประมาณสัก2ช้อนโต๊ะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงแดงนะครับ ของยี่ห้อน้ำใจนี่นะ ผมใส่ลงไปครึ่งซอง ประมาณ50กรัมนะครับ ประมาณ 40-50 กรัม ประมาณนี้พอ เดี๋ยวเผ็ด แล้วก็ยีพริกแกงนะครับ ให้เขาสุก ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยการใส่นี่เลย น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ใส่ลงไป อย่างนี้ มันจะออกหวานๆนิดนึงนะครับ แล้วก็เค็มตาม ใส่ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย พริกแกงมันเค็มอยู่แล้วนะครับ ต้องระวังนิดนึง นี่นะครับ เราจะผัดจนพริกแกงเขาคายน้ำมันออกมา เนี่ยนะครับ มันจะมีลักษณะเหมือนน้ำพริกเผานะ เราก็จะใส่พระเอกของเราโปรตีนเกษตร แล้วก็ใบมะกรูดทอดลงไปเลยนะครับ ทีเดียว แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็ใส่พริกแดงที่เราซอยไว้นะครับ ให้มันมีสีสันหน่อย นี่ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดพริกขิงโปรตีนเกษตร โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมโปรตีนเกษตรผัดพริกขิงกันครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ทำง่ายมาก กรอบ อร่อย เมนูโปรตีนเกษตรผัดพริกขิงสูตรนี้นะครับ อร่อยมากๆ อยากจะให้เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะ และผมเชื่อว่าคนที่กินเนื้อสัตว์อยู่แล้วกินเมนูนี้เนี่ยก็ยังชอบได้เหมือนกัน เพราะว่ากลิ่นโปรตีนไม่มีเลย มันเหมือนเรากินอะไรสักอย่างที่มันกรอบๆอ่ะ แล้วมันก็เคลือบด้วยน้ำซอสหวานๆนะครับ จากตัวผัดพริกแกงเนี่ย มันเลยทำให้กินกับข้าวเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะ และเวลากินแบบนี้นะ ผมแนะนำว่าเราควรกินคู่นะครับกับพวกแตงกวาด้วย เพราะว่ามันเป็นของทอดนะ แล้วมันก็มีความมันในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรกินของคู่กัน อันนี้มันเป็นฤทธิ์ร้อนและพยายามกินเติมฤทธิ์เย็นเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะทำให้
ร่างกายของเราเนี่ยมันมีความสมดุลมากขึ้น แล้วก็อย่างน้อยช่วยพยุงนะครับ ช่วยลดภาระของร่างกายที่เรากินพวกของทอดไปได้ดีมากๆเลยนะครับ เวลาผัดพริกแกงนะครับ ระวังนิดนึงระวังพริกแกงไหม้นะครับ ใครชอบกินเมนูผัดพริกขิงเมนูเนี่ยบอกเลยว่าคู่ควรแล้วก็เหมาะมากๆที่จะลองไปทำกันดูนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอในคลิปถัดไป สวัสดีครับ